ลาลาทางอันนี้ก่อนทาง
อย่าเบ้า
YouTube ก่อน
ยังบ่ล่ะ
เจ้าเรียกเปลี่ยนหรือว่าเจ้า
กลัวมันแห้งลง
กูบ่ล่ะ กูอยากพี่น้อง
ลาทาง YouTube เก่งอะไรยังมึง
เคยเห็นเพียวลงสวนบ่
กูบ่ล่ะอย่าเบ้าพิษอย่าเบ้าพิษกูจะอยากให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ยอันเคยเห็นบ่ไอ้ยังบุญก่อสากนะ บุญก่อสากก็เคยเห็นได้บุญก่อสากแล้วขอยว่าแล้วไอ้นั่น มันสิบ่พอ
เจ้าหอนี่
จังหอนี่เอ้ย10ห่อ
บ่พอ
บ่พอกัน
ไปแล้วบ่
ฝากนะครับสั่งได้สั่งได้ครับ
เอียงเอียงเอา
เพจกระปุ้นซาวบายออยแสงสินนะครับผมสั่งได้นะครับผม
เอา โอ้ยเอากล้องกล้อง เอา เนี่ยนะอย่าเบ้าอย่าเบ้าอย่าเบ้ากล้องก่อน
เดี๋ยวเอากล้องไปใส่
ผู้ใดรักกล้องกู
มันหิวข่าวกันเลยไปเลยเลย
สั่งได้ครับผมเพจกระปุ้นซาวนะครับบายออยแสงสินครับ3
โอ้ย
ห่อร้อยครับ
ไปข้างทำไมห้องน้ำพี่
รับประกันความแซ่บ
โอ้ย
โอ้ หลายกล่องตายมันเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับผมในช่องเก่งสยาม
ครับผม
ครับผม
มื้อนี้ครับอยู่กับศิลปินครับคุณออยแสงศิลป์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกีตาร์เรคคอร์ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมมื้อนี้โอ้โห
สวัสดีครับ
มื้อนี้เขาไม่เห็นหยังล่ะ
มื้อนี้ เฮามาบุกบ้านศิลปิน
บุกบานศิลปินบ่อำ
มื้อนี้ต้อนรับอย่างดี ตำบักหุ่งบ่นี่
บ่แม่น
โมแมน ตำหงบ้านมึงบ่เป็นเสียงจังซี่
เอาบ้านกูบ่มีแหม่จังซี่แหม่
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเศร้าเคยพอบ่
ข้าวปุ้น บัว
คนอยู่คนจังหวัดใด
คนกระนวนครับ
คนกับน้องขอนแก่น
กระนวนจังหวัดขอนแก่น
อ๋อกระนวนขอนแก่นเออขอนแก่น
ต้องบอกว่าบ้านผมเนี่ย
นี่แหละ
ลางเทื่อก็บ่ค่อยมี
หากินยากอีหลีเด้ครับพี่น้องข้าวปุ้นเศร้าเนี่ย
จังได อาร์ต
แม่นเจ้าไปอั่นร้านตำบักหุ่งไปสั่งนี่เขาก็บ่ขายให้เด้
เฮ็ดบ่เป็นผู้ลางคนเฮ็ดบ่เป็น
เอา
<laughs> เฮ็ดบ่เป็น
ซ้ำแม่น
ก็เขาขายข้าวปุ้นมึงที่ไปซื้อตำบักหุ่งข้างมึง
โอ้ มันแบบสุดยอดอีหลีแบบ ห่อหนึ่งแหมฉีกออกมาส่งมันก็เป็นจังซี่เลยแหมบ่ต้องปรุงอีหยังเพิ่มเลยแหมครับ
อ่า แม่น
เดี๋ยวคือเป็นข้าวปุ้นที่แบบว่าเส้นน้อยๆพี่น้องมันก็เป็นข้าวปุ้นเศร้าหั่นนะบ้านเฮานำมาแดกนะครับผมโอ้โห
แม่น มันเป็นข้าวปุ้นซาวสูตรเรณูนคร
เป็นจังไดล่ะ มาพี่น้องเว้าหลายข่อยหิวแล้วนี่เอา
มา กูก็
อ้อย
หิวคือกันแล้วล่ะ
ม่วนใส่ได้แล้วนี่
ได้อยู่เด้ หอมเลย
เด้อคำใหญ่ๆจังซี่
เดี๋ยว
อุ้ยรักจานลองก่อนรักจานลองก่อนบ่ได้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 
อืม อืม
คิดว่าสิเป็นเส้นคือก๋วยเตี๋ยวเดะที่แรกมันบ่แม่นครับ
บ่แม่น
คือฟีลคือจั่งแบบ ข้าวปุ้นนะพี่น้อง
บ้า
โอ้ยข้าวเราก็อยากหอม
ก็ยังว่าข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นบางข้าวปุ้นเนี่ยไปเอามาจากแบบว่าที่เขานวดแป้งข้าวปุ้นเนี่ยมันสิมีกลิ่นแบบแปลกๆกลิ่นแป้งแบบ
อืม
ขิวๆมันสิแบบเหม็นมันสิแบบบ่แซ่บ
แล้วหมอมันกระสมเนี่ย
แม่น
ข้าวปุ้นเศร้าเนี่ย
สดน้ำเบิ่ง
แต่ข้าวปุ้
นี่คือน้ำปลาแดก
อืม
นเนี่ยผมบอกเลยแบบบ่มีกลิ่นแล้วก็เป็นข้าวปุ้นที่แบบ เส้นนุ่มเส้นละเอียดเส้นน้อยแบบ
เบิ่งเด้อ เบิ่ง อันนี้น้ำปลาแดกลองสดเบิ่งมันแบบมัน
หอมแล้ว
คอนคน น้ำนี่พี่น้อง มาพี่น้องมา พี่น้องจะสร้างไกลก็มีได้พี่น้องต่างประเทศ ก็มี
สั่งได้สั่งได้ต่างประเทศต่างประเทศ
ขออนุญาตเด้อครับพี่น้องใส่มือ
ต่างประเทศไหนก็สร้างไปได้
แมนสั่งได้
นะครับผมเดี๋ยวเขากินไปก่อนเดี๋ยวเขาจะมาบอกรายละเอียดกัน
อืม อืม อืม
ตอนนี้พี่น้องอาจจะอยากหูแล้ว
อืม
ว่าเอามาจากใส่ เขามาบอก เขากินก่อนตอนนี้
บ่บอก
กินก่อน
กินก่อน
แป๊บนึงจังสิขายของ
ช่วงนี้
หิวอีดีเลย
หิวแล้ว
อืม
ช่วงนี้ไอ้
แล้วผู้กินกับม่วงแล้วผู้แนมเบิ่งที่มันน้ำลายไหล
ทีมงานหิวข้าวแล้วพี่น้อง
ผู้หิวก็หิว
ส่งคำพี่น้องส่งคำครับกับปุ่นเศร้านะครับก่อนนอน ยังมาก่อนนอนดอกนอนเศร้าคนทุกคน เดี๋ยวก็เจอในห้องอัดเด้ ย่อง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 เข้าไป
คนกำลังอัดเพลงอยู่
อุ้ย
เรื่องนี้เราจะไม่พูด
เขาสิบอกว่า
เราบอก
มันเดี๋ยวห้องไม้กระซัง
มันไม่เอาซะ มันเครื่องมันเครื่อง
นะครับผม
เอาน้ำรองน้ำรองน้ำรอง
ทุกมือเนี่ย ยัง
เอาน้ำรองคุณหน่อยคุณหน่อยคุณหน่อยก็นะ
ยังน้ำรอง
น้ำรองน้ำเปล่าเอาเชื่อไหมน้อง่
แม งน้ำรองบ้านเนี่ย
อืม ทำไม
เอาเลยบ่
เออ
โอ้ย
ดีเลย
ดูพี่น้องน้ำรอง โอ้ทั้งทางเพจทาง YouTube นั่นพี่น้องเพจอะไรนะข้าวปุ้นซาวออยแสงสินบาย
แม่นครับใบออยถังสิน
ครับกดแชร์กดไลค์นะครับผม หากินยากอีกเลย
กดแท้ก็ไล่ครับสั่งได้พร้อม
ช่วงนี้ออยแสงสินกันยัง ร้องเพลงคือเรา
แม่น เพลงอะไรของเราคือเอาแล้วก็เฮ็ดตัวอยู่บ้าน อัดสดให้พี่น้องเบิ่งคือเอา
เก่ง
แสดงสด
กำลังมีโครงการอยู่เลย กำลังมีโครงการสิเฮ็ด
นี่จังครับ
เดี๋ยวเราสิพาเฮ็ดเพจไลฟ์สดออยให้กินเก่งสยามอาร์มกูนวลเด้
อุ้ยจัดไป
อืม ได้อยู่เด้
จัดไปครับเอาทีมงานเอาแบงไปแบงไป
อืม
ผู้หิวอีดี
หิวพวกนี้ทีมงานต้องหิวนะครับพี่น้องครับ เอาบักแตงพร้อมว่าเพิ่มกินบักแตงวะ
นี่น้ำน้อย โอ้โห
บรรยายไปก่อนบรรยายไปก่อน
เสร็จมันนิ่มดีพี่น้อง
มัน ตัวนี้มันจะ เป็นข้าวปุ้นอบแห้งเลยแต่ว่า
เบิ้งบานเนี่ย
มันบ่มีกลิ่นมันบ่มีกลิ่นแป้งไหม กลิ่นแป้งจะบ่มี แต่กระเสียนมันผสมบ่
พี่น้องครับ เราจะฝากไว้นะครับ
อืม
พี่น้องเห็นแนวนี้พี่น้องนึกว่าผมบีบเอาโมแมน
แม่น
พี่น้องคิดว่าผมไปซื้อจากหันเอามันโมแมน พี่น้องคิดว่าผมไปซื้อตามตลาดมันโมแมน
อืม
นี่ครับพี่น้อง นี่คือจากถุงเดียวจบในถุงเดียว
อยู่ไสก็กินได้
อยู่ไสก็กินได้ต่างประเทศก็กินได้
หลายคนอยู่คิดว่ามันเฮ็ดยากนะพี่คือต้มมาม่าพี่น้อง
ก็ต้มมาม่า
ต้ม 5 นาทีกินได้เลย
ต้มแล้วก็ฉีกเครื่องปรุงใส่สั้นนั่นครับง่าย
อืม
นี่พี่น้อง
ๆคือปอกกล้วยขอปากนี่แหละ
ข้าวปุ้นเซา บังเด้อ ทางล่างนี่ก็จะมีน้ำปลาแดกบักพริกน้ำตาลครบเซตยัง
ครบเลยนะฮะ
คือปรุงให้แล้ว
เนี่ย
หากพี่น้องมักรสเผ็ดๆก็จัดกับห้าวพริกน้ำมัน ที่เครื่องคั่วที่มันหายังไงบักพริกน้ำตาลชูรสเขามีอยู่แล้วแหละ
อืม
นะครับ จะ
ใส่เข้าไปอีก
ใส่เข้าไปอีก แต่สำหรับผมคิดว่า รสชาติเนี่ยมันโอเคแล้วมันแซ่บพอดีมันสิบ่แสบท้องนะครับก็โอเคแล้วนะครับผม
พอดี
นี่แหละขอบคุณเศร้าออยแสงสิน เอาสั่งทางไหนละบาดนี่ สั่งทางไหน
สั่งทั้งเพจครับข้าวปุ้นซาวบายออยแสงศิลป์ครับ
ข้าวปุ้นซาวบายออยแสงศิลป์
แมนบ่ครับ
ทั้งเพจหรือว่าทั้งเฟซก็ได้
แมนทั้งเพจทั้งเฟซ
ทั้งเพจทั้งเฟซ
ทั้งเบอร์ติดต่อกันนี่อยู่ในนี่
นี่มีเบอร์
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องในเพจนำเขามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์นำเด้อครับ
แมน สวัสดีพี่น้องในเพจเด้อครับผมมาครับมา
คนที่เข้ามาแล้วยังบ่ติดตามบ่ว่าสิมาจากทาง ผมหรือทางเก่งหรือทางช่องทางรถแห่นะครับ
อ่า
เขามาติดตามไว้
เนี่ย
กดซับตะไคร้ไว้นะครับผม
ครับผมนี่แหละก็คือเบอร์ติดต่อนะครับผม 0911360519 นะครับติดต่อออยแสงสินรับสายโดยนะด้วยนะครับผมก็
เบอร์ข่อยแล้วน่ะ
เบอร์ออยแสงสินเลยนะครับ
เราจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับใส่คลิปเนาะ
นี่พี่น้อง อันนี้แถมแต่ข้าวปุ้นกับซ่องเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พี่เซนเตอร์แถมบ่ได้นะพี่น้องมีผู้เดียวนะอันนี้หลายคนก็จะแถมให้อยู่นะครับผม พรีเซนเตอร์มีผู้เดียวไง
บ่ให้คือเก่าล่ะ
เอาบิ๊กบ่เราไปแถมให้ไปให้
บ่เก่งให้คือเก่าล่ะให้ความมวลความซื่นกับ
ไปไหน
อ๋อ
เออ
พี่น้อง
เห็นกันบน
บ่ว่าสิเป็นเนี่ยมื้อเช้านี่ปล่อยไปแล้วบ่อกหักเพราะรักเมียว่าซั่น
วายอกหักเพราะรักเมีย เอาพี่น้องเบิ่งไง
ล่าสุดเฮ็ดแสดงสดอยู่ห้องอัด
ล่าสุด
อ๋อแสดงสนของอัด
แสดง
แมน
เฮ็ดเศร้าเองพร้อม
เฮ็ดเศร้าเองบอกมีเก่งสยามพร้อมถ่าเบิ่งครับพี่น้องเด้อ
ปาด ปาด ว่า
อามกระนวลก็มีถ่าเบิ่งถ่าเบิ่ง
เก่งอย่าย้ำ เดินเหล่าครับเด็กเดินเหล่า
มันบ่ได้ของนั่นนี่มันต้องคู่กันเด้
อืม
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อขอใส่มือดีกว่าซะ มันถนัดไหมมันแล้วแต่คนถนัดเด้แต่ว่าหันล่างมือนั่นแหละนะครับผมก็
อืม ทางยาวสะอาด
เขามากับตรวจโควิดสวมแมสยังเรียบร้อยกักตัวยังเป็นครบทุกอย่างนี่แมส
แมน ตรวจโควิดแล้วทั้ง3คนเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปห่วงเด้อ
ครับ
ครับ
บ่ที่บ่ได้ใส่แมสเพราะว่าเราตรวจกันทั้ง3แล้ว
เอาพี่น้องคำใหญ่ๆเบิ่งนะ
แมน
คำใหญ่ๆแบบดูดเอาเลยนะ
ไอ้เก่ง ส่วนให้แน่จักกันยุ่ม5 บาทผม ส่วนมาให้แน่
เอา5 บาทบ่
5 บาท5 บาท
ทีมงานเท่าน่ะ
กินได้ศูนย์บ่พื้นก็อยากเป็นกันเลย
เนี่ย
อืม
เอา
แก้ว
ทีมงานกินสำเนียงละพ่อนะ ผมต้องกินหลายหรอกมันกิน
ขอส่อมได้ไหมขอส่อม
สอมพร้อมเอ้า
อืม
นะครับผมกะไปเรื่อยๆจวดๆไปนะครับ ข้าวปุ้นเศร้า พี่น้องสงสัยว่าข้าวปุ้นเศร้า คืออย่างมันเป็นสื่อพี่น้อง มันเป็นเศร้าบาท
ข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวไอ้ส่วนมากไอ้ข้าวปุ้นแบบเนี้ยที่มีหลายคือทางเรณูนคร
อ๋อ
มันขึ้นซื้อทั้งปุ่นเนี่ย เพราะว่าข้าวปุ
สดน้ำมั้งเนี่ย
้นตัวเนี้ยสูตรตัวเนี้ยครับก็เป็นสูตรของเรณูนครโดยตรงเลย
สดน้ำเนี่ยพี่น้องนะ
อืม อืม
แมง สดเป็นน้ำแกงเขียวหวานบาทเนี่ย
อืม
ปลาแดกครับพี่น้อง
พอดีเลย
โคตรใส่เลยนี่
มันเป็นแบบว่าปลาแดกในซองเนี่ยมันเฮ็ดได้หลายอย่างเลยนะ เออ คือถ้าผู้บ่มักแบบนัวๆแน่นะถ้าบ่มักนัวก็ผสมน้ำได้ แต่ว่าถ้าคนมักนัวเนี่ยคือเจ้าของเนี่ย สิใส่เลย
แต่ว่าตอนนี้แหละแซ่บดู
แม่น
จะปากพี่น้องเบิ้ง
ไว้ให้เจ้าของบ้านเขาเจ้าสาธายาไปก่อน
โย่
เขาใส่อย่างเดียว
บ่ได้ โคตรโคตรเว้ย สวัสดีพี่น้องในเพจด้วยพี่น้องครับ อู้ยไอ้เก่งสยามจะอ้วนคักว่าซั่นนะ
บุกอ่อนยังไงมันก็บางทีออยยังเสียงเหลี่ยม
<laughs>
ขายยังไง
ไอ้ว่าข่อย ผู้ใส่ผู้ยิ่งหรือผู้ใส่ว่าให้ข่อยว่าหันนี่
ขายยังไงสนใจค่ะ
คัน
ขอไปกดติดตามแฟนเพจเด้อครับแฟนเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ถ้าเข้าไปเลย
มา
พี่น้องใน YouTube อาจจะงงนะครับแฟนเพจเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่หั่นนะ แม่นผู้หญิงหรือผู้ชายว่าข่อยอ้วนว่าหั่นนี่
หืม
แม่นผู้หญิงข่อยน้ำหอนเฮือนนี่
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายเออผู้ชาย
บอกว่า แล้วไปซะ
พัดไป อืม
เขาวันดีครับกับบักแตงกับบักทัวนี่
ได้เบิดเด้ทั้งผักสดผักลวกเดี๋ยวจะมักเลย กินก็ได้เบิดทุกผัก มา
อืม
คำใหญ่ๆบ้างนะ เอาใส่จานละบาทนี่ เดี๋ยวมันเหี่ย
เอาเด้อกูบ่เกรงใจเราเด้อปัตตานีเด้อ
นั่นไหน เอาจานมาจานมา
โอ้ยหาเด็กดาก
มามา
โดนละ นี่
อาจารย์เตยภาวะ
อาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยยังก่อน
เตยภาวะ
เต้ยภาวะ คืออาจารย์มือคีย์บอร์ดนะครับผมอาจารย์มือคีย์บอร์ด
นั่น
นั่งมือแล้ว
เนี่ยครับ
ก็ยังก่อนเป็นอาจารย์ยังก่อน เป็นอาจารย์นี่ เป็นมือส่งนี่
ส่วนมากอะสิเป็นมือส่งไรก็มือคีย์บอร์ดกูหมดเลย
มือส่ง
แล้วความจริงว่าเล่นเฮ้ย
อยู่กันแบบบ้านๆนะพี่น้องนะ
อืม
ไม่มีทีมงานผมอยู่คนหนึ่งนี่มันกินแซ่บเลยครับเป็นแซ่บแห่งใดมันกันอ้วนดอกไม่ใส่วะมันอยู่ใส่วะ บักปิ๊กอยู่ใส่ ปิกนิก
ดูนี่ตัวเรามาเนี่ย
เอา มันเบิ่งนะมันนี่ ใส่สดให้พี่น้องเบิ่งนะ บางนี่สิบอกพี่น้องกินเขา
เคยกินอยู่บ่ เคยกินบ่
มันคืออย่าง
กินเป็นบ่คนไหนคนจังหวัดไหน
ขี้เกียจ
นี่จะเกิดมีบ่เนาะบุญเท่าเนี่ย
บ่มีงูแล้ว
เป็นจะบอก เอาสมทั้งรางนี่ก็มีตัว
อืม
เอานี่เอาซ่อนนี่เอาจานนี่เอา
งามบ่ได้ ต้องเอามือหยุมเลยมือบ่ เสียระบบ
มันเสียระบบ
เสียระบบมือ
โอ้ยอย่าว่าเลย
แล้วของแกต้องใส่มือกินเนี่ย
อยู่ว่า
อืม
เอามาเอา
อยู่ว่า
เออ
โดดสดเบิ้งเอาให้พี่น้องเบิ้งครับเบิ้ง
ซิมก่อน
จังหาซิมนี่บอกนี่บอกขนาดซิม
ซิม
มึงกูอิ่มเลย ขนาดมึงซิมนั่นนี่
ทำอิ่มเลย
จะปากจะปากเขาจะเอาลังจ่องมันกินอยู่
อืม
แม่งบัดนี่
มันแสบตัวหรอ
เอาก็เสียบแล้วเนาะ นั่งให้แตกบ่โดนเนี่ยมากินด้วย
ว่าอยู่
ตามพี่น้อง
บรรยากาศกับฝนตกลิ้นมาเลย
ฝนตกลิ้นเนี่ยมันแรงนะ บ้านๆนี่คืออยู่หน้าบ้านของคุณอ่อยนะครับเอายำเข้าไป
ยอดเลย
นี่ตรงนี่พี่น้องอยู่พี่
ฮะ
ผมนี่พี่น้องอยู่พี่
อ๋อ
กล้องเห็นกล้องอยู่บ่
อืม
มา
อุ้ย
แสบ แสบดิ
แซ่บบ่ แซ่บบ่กินหลายๆแหมคนแม่ยังกินเป็นตาแซ่บเลยวะ
พูด นั่นบอลมึงมาเบิ่งเบียงหลังด้วย
ทั้งพี่
เบียงหลังไหม
ทั้งพี่ โอ้ก็จะกลัวเลยวะ
เบียงหลังว่ะ
ตั้งมีใส่อยู่รวบๆอยู่ที่นั่น
เบียงหลังคืออันตรายเดี๋ยวว่ะ โอ้ โอ้หิวเยอะเลย
รีวิวหรืออดอยากก็เลย
อืม
สนใจนะครับสั่งซื้อเดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้นะครับผมใต้คลิปนะครับ ขอบคุณเศร้า ราคากับแบบ ราคาก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
300
แล้วครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับทั่วไป
ราคาก๋วยเตี๋ยว ราคาก๋วยเตี๋ยวครับ35 บาท3ห่อร้อย
คือ ถามมาจากเก่งสยามนี่แถมได้พี่น้อง แถมถุง
ราคาก๋วยเตี๋ยวครับโจนี่จัดโปรโมชั่นไปเลย3ห่อร้อยครับผม สามารถสั่งซื้อได้คนถามว่าอ๋อสั่งซื้อได้ทางไหน
ถึงอีเลียถึงอีเลีย
ได้เหรอเออ
แฟนเพจข้าวปุ้นซาวบายออยแสงสินครับผม ทักเข้ามาเลยนะครับสิมีแอดมินแบบน่ารักนะครับตอบไวนะครับผม
จานบิ๊กซี่เห็นบ่
<laughs> จานบิ๊กซี่ โอ้ จานบิ๊กซี่ทำยอดได้หลายแล้วเด้บ่ได้ไปหาบอกไอ้จานบิ๊กซี่ได้
บ่ได้พูดได้ทักมาปั๊บมันรับปั๊บเลย
โดยเฉพาะผู้หญิง
ทำยอดบ่ได้ขี่รถล้มพร้อม <laughs> แจกขี้ต้มพร้อม
ขาไปครับขากลับเป็นยังไงครับไป
สภาพตอนไปนี่โคตรโคตรล่อ
ขากลับมาเดี๋ยว
ตอนกลับปัญญาจกเยอะปัญญาจกอ่ะ <laughs> โอ้โหเละตุ้มเป๊ะ
อ๋อเขาเบิ้งอันนี้เนาะเพชรพินท้องหลายเนาะ
เพื่อ
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
อืม
คันผู้สาวบ่มาหาเฮาก็ไปเองบิ๊กซี่ว่า <laughs> ไปแจกขี้ต้ม
ไม่
อย่ากินตมกลับมา
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
มึงสิเบิร์ดเด้อคุณนำก่อนเด้อสู
เบิร์ดอีหลีพี่น้อง เบิร์
ไม่รู้ละ
ดอีหลีบัดเนี่ย
เบิร์ดตัวคนหิวเนาะ
ไว้
เดี๋ยวพี่น้องลองอันนี้เบิ้งกะหล่ำใส่ครับอันนี้เบิ้งแบบเป็นยุบเป็นยุบนะ
แบบถึง
ได้เลย
นี่ลองเบิ้งเลยชอบกินนะสิ
นี่แหละ ใครคนอยู่กับบ้านน้ำบ้านเขาก็กินกันจังสิล่ะ
จังสิแล้ว
แม่น มาตรฐานนั่นน่ะ ว่าอีแม่กูเต็มคำผู้รู้เลยว่ะ
หลายคนบอก
เห็นตะกล่องซิมน้ำเนี่ย
ทักไปในเพจแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะ
ตะกล่องซิมเนี่ย
ไล่ตอบ
แล้วก็อยากเลี้ยงน้ำเอา
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอา
เอารอดไหนมัน
เออนั่นแหละ
เราต้องกินแบบสุภาพนะ
สุภาพสิ
โอ้ยังว่านี่สุภาพเลยเนาะ
นั่นปะ
แต่ว่าในสุภาพอะไรหรอก
เอาประทันเลย
กูเศร้าเกรงใจเอาเด้อมันสิเบิดก่อนมาเป็น
มึง
มาดูข้าง
กูมันรีวิวอยู่นี่ไหนกูหิวดี กูว่าสิทำทาเสร็จแม่งเสือกเสร็จดี
โอ้ยเขาปล่อยเข้าเจ้าดีกว่าบ่เป็นหยังครับมีอีกหลายพี่น้อง
อีกหลายอีกหลาย
มีอีกหลายเดี๋ยวไปเฮ็ดกินไหมอันนี้ปล่อยเข้าเจ้าไป
สั่งมาสั่งได้เลยครับ
สร้างได้ครับผม
เอาเลย
บ่ได้เกรงใจไผแล้วกิน
ปล่อยเข้าเจ้าไป
ไม่ต้องเกรงใจเอาเลย
กินรอเข้าเจ้าหลายแล้วปล่อยเข้าเจ้าไปมีอีกหลาย
เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเอาน้ำมาสดมาเอาบนนี้แล้วมันก็หิวเขาแล้ว
มา
น้ำใส่นี่นี่ตักใส่เลย
โอ้ถึง
ตักใส่เลย
บ่ต้องดราม่าด้วยครับคือ
โอ้ว่าท่านซ้ำเบิดซ้ำ
บ่เห็นเฮาอยู่น้ำกันจังซี่
มานี่มานี่
ยังอยู่ยังอยู่เนี่ยอ๋อ
คือบางคนด่ามาว่าเป็นหยังคือบ่ใส่แมสแมสหมู่ผมพกติดตัวตลอดนะครับแล้วตรวจกันแล้วนะครับว่าบ่มีเชื้อนะครับ
มันไม่ยังหรอก
มีใบรับรองแพทย์เรียบร้อยนะครับบ่มีเชื้อ
ถอดคิวหรอบ่ เป็นตาดีเรียบเปียก
ได้ได้ได้ของเชื่อ
ถอดคิวหรอวะเดี๋ยวยัง
เอา ฝากนะครับสั่งได้สั่งได้ครับ
เอียงเอียงเอา
เพจขบุญซาวบายออยแสงสินนะครับผมสั่งได้นะครับผม
เอาโอ้ยเอาพักกล้องกล้อง เอ้า เงี้ยอะไรจะบ้าจะบ้าจะบ้ากล้องไป
เดี๋ยวเอากล้องไปเลย
ผู้ใดรักกล้องกู
มันหิวข่าวกันเลย
สั่งได้ครับผมเพจข้าวปุ้นซาวนะครับใบออยแสงสินครับ3 ห่อร้อยครับ รับประกันความแซ่บ
หลายกล่องตายมันเนี่ย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เอาลง
บ่บาด
ลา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 ทางนี้ก่อน
ยังบ่ล่ะ
เจ้าเรียกเปลี่ยนของเจ้ากลัวมันแห้ง
บ่ล่ะ
ลา
พี่น้อง
เห็นเพียงลงสวนบ่
กูบ่ล่ะอย่าบ้าพิษอย่าบ้าพิษกูจะกันพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ยอันเคยเห็นบ่ไอ้ยังบุญก่อสากนะ บุญก่อสากก็เคยเห็นได้บุญก่อสากแล้ว
เขาจะบอกสองเขา
ที่มันก็เสร็จแล้ว
ขอยว่าแล้วไอ้นั่น มันสิบ่พ่อ
เจ้าหอน
จังหอนี่เอ้ย10 ห่อ
บ่พอ
บ่พ่อกัน แม่มึงเนี่ยใครมือหยุมใส่ว่าสันบัดนี่
ยุ่มละหอ
เออหยุมละหัวมึง
ยุ่มละหอ
นี่น้ำสดเอาเลยเออ
ว่ามันบ่พออย่างดอกก้อนที่ตั้งกล้องครับร้อยกินแล้ว ก้อนที่ตั้งกล้องหยุมอยู่บุรจานสองจาน
บริไทยเยอะอยู่ประมาณหาหก
ครับผม จริง ๆ แล้ว
เดี๋ยว
จริงๆแล้ว จริง ๆ แล้วสำหรับคนคนหนึ่งนะครับห่อหนึ่งนะอิ่มพอดีนะครับผม
เดี๋ยวพี่น้องเข้าหนึ่งเอาละพี่น้องขอไปคลิปมา มา เดี๋ยว
เอาจะบาดมาก่อน
มา
ขอไปคลิปให้ทีมงาน
ครับผม
พี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆนะครับทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการสั่งซื้อนะครับผมพี่น้อง
ครับ แมน
ท่านไหน
ขอบคุณพี่น้องสั่งมาหลายได้ยอดหลายได้บนหน่อยได้ขอบคุณหลาย
นะครับผมก็ ฝากผลงานเพลง
ฝาก
อาจารย์ศิลป์
ฝากผลงานเพลงครับหลายๆผลงานเพลงว่าสิเป็นภาวะแทรกซ้อนขีดอันตรายจากไปยังสงบสุขไรญาติ
แม่
เป็นต้นได้นี่
หัวเป็นต้นนึกซื้อนี่บอก
แมน
หัวมึงไม่ได้เพลงแบบ
วาระสุดท้าย
ขออะไรก่อน
ขอแสดงความเสียใจ
ขอแสดงความเสียใจ
ขออะไรก่อนเริ่มแรก
ดอกไม้จันทร์
เริ่มแรกก็สิเป็นภาวะแทรกซ้อน
เร็วในข้างป่วย
แล้วก็ถึงขีดอันตรายพี่น้อง สุดท้ายก็จากไปอย่างสงบ สุดท้ายก็กลายเป็นศพไร้ญาติ หลาย ๆ คนก็ต้องมาแสดงความเสียใจ
มีเพลงต่อไปอยู่เลย
ยังอีก
เพลงต่อไปอย่าง
ยืนน้องที่หน้าเมน
แสดงความเสียใจเราเยอะเนี่ยมัน
พวงหลีด
รอน้องไหมยืน
แมนดอกไม้จันทร์
ว่างดอกไม้จันทร์อยู่เลย
วางดอกไม้จันทร์มีบอก
แมน
วางดอกไม้จันทร์ครับเร็วๆนี่นะครับ
เร็วๆนี่ยังปล่อยไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ดอกไม้จันทร์
ดอกไม้จันทร์
เพลงดอกไม้จันทร์ไหม
ฝากก็เนี่ยกันเดียวกันครับดอกไม้จันทร์นะครับผมว่าตอนเนี้ยฝากข้าวปุ้นเศร้าก่อนพี่น้อง35 บาท3ห่อร้อยนะครับ
แต่ว่าก็สิมีแสดงสดเห็นให้พี่น้องเบิ่งตลอดนะเพราะว่าช่วงนี้เขาบ่มีคอนเสิร์ตช่วงศิลปินก็อยู่ได้นอนพี่น้องนะครับพอกันทางออนไลน์ พอกันทางออนไลน์ก่อนโอเค
พ่อหน้าพ่อตาก็ไม่ได้พ่อกันจังทีละ
เอามาเทอีกชุดหนึ่งโอเคครับพี่น้องครับ
มา
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
บ๊ายบายครับ
ผมโอกาสหน้าพบกันไหมครับเอาใส่กันต่อมา
มันเบิดแล้วเปียวมาอีกเปียวเทียบมาอีกเปียวเทียบมาอีก
เดี๋ยวลาพี่น้องเดี๋ยวลา